สวัสดีครับ มาดูผมพ่นดึงดอกนะครับ ดึงดอกกดใบวันนี้ นี่เป็นรอบที่2นะครับของการดึงดอกกดใบครับ หลังจากที่ราดสารได้ครบเดือนพอดีนะครับ วันนี้ผมก็เลยมาดึงดอกอีกรอบหนึ่ง การดึงดอกในรอบนี้นะครับ ผมใส่สาหร่ายทะเล 200 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับแคลเซียมโบรอน 200 ซีซี ปุ๋ยดอกดก 1 ถุง แล้วก็มีเมจิกคลอโรฟิลอีก 100 ซีซีต่อน้ำ200 ลิตรนะครับ แล้วก็ผสมน้ำตาลทางด่วนไป 1 ขวดนะครับ ขวด 150 ซีซีนะครับ ผลงานในรอบนี้ค่อนข้างน่าพอใจนะครับ เพราะว่าเห็นดอกออกมาชัดเจนมาก ปุ๋ยดอกดกนะครับ ก็จะช่วยดึงดอกให้ออกมายืดยาวขึ้นนะครับ สาหร่ายทะเลก็มีจิบเบอริลลินนะครับ ช่วยให้ช่อนั้นยาว ช่อยาว ช่อใหญ่ ช่ออ้วนนะครับ แคลเซียมโบรอนก็ช่วยดึงน้ำตาล ดึงแป้ง ดึงน้ำตาลมาเลี้ยงที่ดอกนะครับ น้ำตาลทางด่วนก็ช่วยให้พืชนั้นสดชื่นทันที ได้รับพลังงานทันทีนะครับ มีแรงเบ่งนะครับ ก็เดี๋ยวผมพ่นเสร็จเดี๋ยวมาดูชัดๆกันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูชัดๆ ดูกันชัดๆเลยนะครับ เดี๋ยวจะซูมให้ดูใกล้ๆเลยครับ เห็นไหมครับ ช่ออ้วน ช่อใหญ่ ช่อยาวนี่คือผลงานของสาหร่ายทะเลนะครับ เห็นไหมครับ ชัดเจนสดใส มีพลังงาน ใบนั้นแพ้ดอก เห็นก้านใบงอไหมครับ ครับผมสำหรับการติดตามผมนะครับ สามารถติดตามได้อีกช่องทางหนึ่งคือเฟซลุงลำไยนะครับ ทักเข้ามาเป็นเพื่อนกันได้ครับ มีปัญหาสามารถปรึกษากันได้ คุยกันได้ครับสำหรับการทำลำไย โอเคครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ